ที่เอาแหวนออกจาก จากนิ้วนะครับ ใช้เชือกอะไรก็ได้นะครับ สอดเข้าไป ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ดึงนะครับ ดึงนะครับ เจ็บหน่อยนะครับคนไข้นะครับ นะครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะเคลื่อนออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ คนไข้เจ็บหน่อยนะครับ ออกมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ในจังหวะนี้นะครับมันจะเจ็บหน่อยนะครับ
ไม่หน่อยนะครับมากๆ
ครับ แหวนติดมือนะครับ ใช้วิธีการนี้ได้นะครับ ครับ นะครับดึงนะครับ ดึงเชือกให้มันออกมาอีกด้านหนึ่งวันถ้ามาวันอื่นก็ไม่เจอผม เพราะว่าไม่เจอผมก็ไม่มีคนเอาออกแบบนี้นะครับ นะครับใกล้ความจริงแล้วครับใกล้ความจริงแล้วครับ หลุดโค้งอันตรายมาได้แล้วครับ เดี๋ยวแค่นี้คนไข้เอาไปออกเองเนาะ เราต้องใส่แหวนเพชรเลยครับทีนี้ครับ พอดีมันบวมหลายวันนะครับมันก็เลย ออกยากนิดนึง
เอา เรียบร้อยครับ ครับ
เรียบร้อยครับ
ลุงบ่
เอา กลับยัง